อย่าเปิดบัญชีธนาคารหรือเปิดซิมมือถือให้คนอื่นใช้ เสี่ยงถูกจับฐานสนับสนุนและฉ้อโกง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาได้ออกมาเตือนนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านอย่าได้เปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นเนี่ยยืมใช้บัญชีธนาคารนะครับ รวมถึงการเปิดซิมหรือว่าจดทะเบียนโทรศัพท์มือถือเพื่อขาย เนื่องจากว่าอาจจะกลายเป็นบัญชีม้า ให้คนร้ายเนี่ยนำไปใช้รับและโอนถ่ายเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด เช่น การพนัน ฉ้อโกง ยาเสพติด โดยเจ้าของบัญชีม้าก็จะมีความผิดในฐานสนับสนุนการกระทำความผิดไปด้วย ประชาชนที่เคยหลงเชื่อมิจฉาชีพ แล้วขายซิมโทรศัพท์ หรือว่าบัญชีธนาคารแก่บุคคลอื่นเนี่ยให้ติดต่อผู้ให้บริการโทรศัพท์ หรือว่าธนาคารเพื่อทำการยกเลิกหมายเลข และบัญชีดังกล่าวโดยเร็วนะครับ แล้วก็แจ้งความออนไลน์ได้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com หรือโทรสายด่วนหมายเลข 1441 ส่วนผู้พบเห็นการรับซื้อซิมโทรศัพท์มือถือ หรือบัญชีธนาคารเนี่ยท่านก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน 191 และ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง